วันนี้ก็มาเก็บละมุดแต่เช้าเลยค่ะ มาเก็บละมุดกับแม่นะคะ ละมุดอันนี้ก็จะเป็นละมุดพันธุ์ไข่ห่านค่ะ พอถึงเดือนมีนาก็แก่จัดแล้ว ก็จะได้รีบเก็บ ถ้าไม่รีบเก็บนะคะ เดี๋ยวหนอนนกจะรีบมากินค่ะ บอกแล้วว่าอย่าขึ้นสูงนะคะ แต่แม่นี่ก็ชอบเก็บนะคะ ชอบเก็บจังเลย ขึ้นไปนะคะ บอกว่าโอเคอยู่ ฉันยังโอเค ฉันสามารถทำได้ ว่าซั่นว่า เอา ทำได้ก็โอเคนะคะ ทำได้ ตอนเย็นอย่ามาบ่นเด้อว่าปวดขา ปวดเอว ว่าซั่นว่า อันนี้ก็ช่วยๆ ๆ กันเก็บนะคะ ละมุดนะคะ เวลาเก็บก็จะมียางนะทุกคน ก็เอาวางไว้บนพื้นก่อนก็ได้ หรือจะใส่ถัง ใส่ถังเสร็จก็จะต้องรีบเอาไปเทลงน้ำนะคะ ยางเขาจะได้ไม่ติดลูกนะ ละมุดพันธุ์ไข่ห่านก็จะลูกใหญ่หน่อยนะคะ แต่ว่าลูกดกนะ ละมุดก็จะมีอายุหลายปีเลยค่ะ ต้นนี้นับดูแล้วนะ ก็ได้ 26 ปีแล้วนะ ละมุดต้นนี้นะคะ กิ่งเขาก็จะเริ่มแก่ไปแล้ว แต่ก็อายุยืนนานหลายปี ถ้าใครจะปลูกก็แนะนำให้ปลูกเลยค่ะ ละมุด นะคะ อันนี้ก็จะได้ขายทุกปีเลยนะคะ ขายทุกปีเลย โอ้โห เก็บนี่นะ ขึ้นเลยนะคะ ขึ้นบันไดเลย จิตก็จะรอรับอยู่ด้านล่างเหมือนเดิมนะ แบบนี้ทุกปีเลยนะคะ แม่บอกว่าขอให้ใช้เจ้านะจับให้ก่อนนะ ให้จับนี่ก็จะประมาณนี้นะคะ หล่นอยู่พื้นก็มีนะคะ เพราะว่าเราวางไว้ตรงพื้น อยู่ตรงพื้นให้ยางเขาไหลออกนะ เพราะว่ายางเขาจะเหนียวๆนะคะ ก็เก็บใส่ถัง แล้วก็จะเอาไปล้างอีกที เรียบร้อยแล้วค่ะ แบบนี้เลย นี่เต็มถัง